ใส่ยากเนี่ย
นายวันนี้เราจะพาไปดูใคร
ดูเต้กลัวเมีย
เต้กลัวเมียใช่ไหมมันอยู่ไหนตอนนี้
อยู่หน้าบ้าน
เต้ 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 ทำไมไม่ไปข้างนอกกับเพื่อน
อะไร
ทำไมไม่ไปข้างนอกกับเพื่อน
ไม่ไปไม่อยากไป
เพราะอะไร อ้าว ดึงปลั๊กเอก เน็ตไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวไม่ดี
เต้ นายเป็นอย่างเงี้ย นาย มึงต้องมาเคลียร์วะ นายกลัวเมียใช่ไหมเนี่ย
มึงเป็นอะไรไว้ประจำ
จับจับ
เต้ แน่ แน่หลอนหลบดี นายกลัวใช่ไหม
กลัวใคร
กลัวเมีย
ไม่ได้กลัว
แล้วมาถึงไม่ไป
ก็ไม่ไป
เพราะอะไร
ก็ไม่อยากไป
มันต้องมีเหตุผลอื่น
ก็ก็ไม่อยากไปไงเหตุผลเดียว
เพราะอะไรถึงไม่อยากไป
แล้วทำไมร้านทิ้งแล้วทำไมร้านทิ้งถึงไป
ก็ไม่อยากไป ก็มันอยู่ในกล่อง
อ่ะ แล้วเป็นไรไม่ไปข้างนอกไม่ได้
ก็ไม่อยากไป
เพราะผมก็เมีย
ใช่ไหม
นี่นี่จีด้วย ได้หันหน้ามาคุยกล้องนะที่สัตว์ ดูไว้เลยนะครับหน้าอย่างเงี้ยครับ ที่กลัวเมีย
อย่างนี้ที่คนกลัวเมียนะครับ
นั่นนะหลบกล้องซะด้วย เฮ้ยมึงคุยหันคุยกล้องนี่เต้
ผมไม่เก่ง
คุยไม่เก่งซะด้วย เป็นไรคุยไม่เก่ง
ก็คุณไม่เก่งไง
ย้อนสอนย้อนสอน
มึงเป็นอะไร
กับมึงอะเป็นอะไร
มึงอะเป็นอะไรบ้าเหรอ
กูขอดูหน้า คนเป็นอะไรน่ะ มึงหันมาคุยดิคุยแบบเพื่อนอะ เฮ้ย ไอ้ยายอีก คนพันไหนกูอีกหาคุยกู
อะไร
คุยแป๊บเดียว
คุณไม่นานหรอก
เออถ้าถ้ามึงตอบคำถามกูจบเลย
เออ
กูยังไม่ทำซีเลย
ถ้าเต้พูดคำว่าเออมึงไปเลยกูกลัวเมีย จบ
แต่มึง
จบเลย
มึง
กูจะจบบทสนทนาเลย
มึงเป็นอย่างที่บิวพูดเหรอวะ
เปล่าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นมึงต้องหันหน้ามาคุย เนี่ยมึงหันหน้ามาคุยกับกล้องกูเนี่ย
แน่ มึงกลัวป่ะนาย
เมียกูอ่ะ
น่ะ นายอะกลัว
ว่า
มึงว่ากลัวป่ะ
มึงจะถามทำไมวะ
มึงว่ากลัวป่ะอะ
ถ้าไม่กลัวมันออกแล้ว
มึงว่ากลัวไหม
กูว่าดิ
เออกูก็ว่ากลัว
กูรู้นิสัยเพื่อนกูอยู่
จริงจริงนะเว้ยนาย
ก่อนมันไม่เป็นอย่างเงี้ย
กูก็ไม่อยากจะว่าเต้หรอกนะเว้ยแต่มันคือเรื่องจริงอะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
กูไม่รู้ว่าใครจะมองมันยังไง แต่แต่กูมองตอนนั้นกูรู้ว่ามันเป็นไง ไอ้มึงคุยกับกล้องดีมึงจะเดินมาหากูทำไม
บอกแล้วคุณไม่เก่ง
คุยเหี้ยอะไรคุยไม่เก่งไม่มีหรอกคุยไม่เก่ง เขาถามมึงตอบ อับดุลน่ะ ถามเลย
อะไร
อับดุลไหนเหี้ยถามได้มึงก็ต้องตอบได้
ตอบไม่ได้ไม่ใช่อับเดิน
ไม่เป็นไรอับอับหรืออับปี
อับ อับราชื้น
อับราชีที่กลัวเมีย
ไม่ได้
ว่าใช่
มันเป็นอะไรวะ อาการเป็นไงบอกหมอดิ นั่นแหละจี้
เป็นอะไรนะดาม
มึงคุยกับกล้องเลยเต้สัตว์
อ๋อคุณไม่เก่ง
แต่กูสอนคุย
สอนยังคุยยังไง
มึงคุยกับกล้อง ถามได้มึงต้องตอบได้
ตอบไม่ได้
มึงทำไมถึงตอบไม่ได้
เขาไม่อยากตอบ
มันต้องมีสาเหตุเพราะอะไรถึงไม่อยากบอก
เขาไม่อยากตอบ
มันต้องมีสาเหตุไงถามสาเหตุเนี่ย อยู่จี้ยาวเลย
อืมเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ยังไง แต่
ดึงแก๊ปซะด้วยโชว์ให้นะ
ไปเลย